แขกรับเชิญที่จะมาร่วมกันฟันธงในเรื่องของการแข็งค่าขึ้นของเงินบาทจะกระทบต่อเศรษฐกิจของประเทศอย่างไรหรือไม่นั้น คือศาสตราจารย์ดรสุชาติธาดาธำรงเวชนะครับท่านเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับคุณจอมครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ขอบพระคุณมากครับที่อาจารย์ร่วมให้เกียรติในรายการนะครับ
ครับขอบคุณที่เชิญครับ
ครับแล้วท่านผู้ชมก็สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นได้เหมือนเช่นเคยนะครับประเด็นที่เราตั้งไว้ก็คือการลดดอกเบี้ยนโยบายจะสามารถหยุดวิกฤตเศรษฐกิจของประเทศได้หรือไม่นะครับ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง ห้า และก็ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง อาจารย์ถ้าจะพูดให้ชาวบ้านได้เข้าใจว่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นสั้นๆนะอาจารย์ฮะเกิดจากอะไรฮะอาจารย์
เกิดจากเงินตราต่างประเทศไหลเข้ามามาก
อืม
เพราะนั้นปริมาณเงินบาทเทียบเงินตราต่างประเทศเนี่ย มันก็หารกันแล้วมันน้อยลงเงินบาทก็เลยมีค่ามากขึ้น
อ่า ทีนี้ถ้าเกิด
เรียกว่าเงินบาทแข็งค่า
อ่าการที่มีเงินบาทแข็งค่าเนี่ยถ้าจะมองในแง่ของผลเสียกับผลดีทางเศรษฐกิจอันไหนมากกว่ากัน
คือประเทศเล็กๆอย่างเราเนี่ยนะ คือเราต้องการเงินบาทอ่อนค่ากว่าเป็นจริงสักเล็กน้อย เพื่อที่จะขายของได้ความจริงไม่ใช่ประเทศอย่างเรา
อืม
อย่างญี่ปุ่นปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ก็ทำอย่างนี้
ครับ
จีนเดี๋ยวนี้ก็ทางค่าเงินหยวนอ่อนกว่าเป็นจริงสัก สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำอย่างนี้
อืมครับ
เพื่อที่ว่าของในสายตาคนต่างประเทศมันจะได้ถูกและจะขายได้ ประการที่สองคือประเทศเราเนี่ยนะผลิตของขึ้นมาเนี่ยนะนับเป็นมูลค่าก็ประมาณปีนี้ สิบสาม ล้านล้านบาท
อืม
เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เอาไปขายต่างประเทศนะ
อ่า
แล้วเราก็ได้เงินตราต่างประเทศมา แล้วก็มาซื้อของนำเข้ามากิน
ครับ
ไอ้สิบสามล้านล้านบาทเนี่ยภาษาวิชาการเขาเรียก จี ดี พี เรียกผลผลิตของชาติรายได้ของชาติ
อืม ครับ
เราส่งออก เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์
อืม
เพราะนั้นเมื่อไหร่เงินบาทแข็งค่าขึ้นไป ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ของมันก็จะแพงขึ้นตามนั้น แล้วของมันแข่งขันกันทั่วโลกมันก็จะขายไม่ได้
เราก็จะส่งออกไปได้ในราคาที่น้อยลงเออ
ส่งออกไม่ได้มันจะทำให้ผลผลิตลดลงนะ เพราะเราผลิตเพื่อส่งออกเราไม่ได้กิน่เองของเหล่านี้
อาใช อา
คนก็จะตกงาน
ใช่ทีนี้คือ
รายได้ภาษีก็จะลดลง
อืมอืม
แล้วก็ผลผลิตของชาติคืออัตราความเจริญเติบโตของชาติก็จะลดลง
อืม ครับครับแต่ทีนี้พอทำให้ตลาดหมายถึงว่าเงินร้อนที่ไหลทะลักเข้ามาในตลาดตราสารหนี้ของประเทศไทยเนี่ยตอนนี้จะเรียกว่าจะว่าไปแล้วในตลาดหลักทรัพย์หรือว่าตราสารหนี้ของประเทศเนี่ยอยู่ในภาวะฟองสบู่แล้วยังอาจารย์ฮะวิกฤตแล้วยัง
ภาวะที่ค่อนข้างน่ากลัวปีนี้คล้ายๆปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะฮะ ที่เงินร้อนเนี่ยไหลเข้าในภูมิภาคนี้หมดเลย
ก่อนก่อนปีก่อนวิกฤตต้มยำกุ้งปีสี่สิบ
ก่อนวิกฤตปีสี่สิบ ก็คือ
ลักษณะคล้ายกันเลยเหรอฮะ
ฮะหลังจากปี สามสิบแปด สักประมาณสองปีครึ่งมันก็ล้มละลาย
อ่าครับถ้าถ้าเทียบกันเมื่อปีสามแปดตอนนั้นเนี่ยดอกเบี้ยนโยบายเราเราเท่าไหร่แล้วก็
สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ดอกเบี้ยต่างชาติ หกเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยสหรัฐ หกเปอร์เซ็นต์ คืออย่างนี้
อืม
ตอนนั้นก็มี คนเขาบอกอย่างเนี้ยคือผู้ว่าแบงก์ชาติคนเดิมเนี่ยเขาก็บอกว่าโอ้เนื่องจากเงินเฟ้อเยอะดังนั้นต้องขึ้นดอกเบี้ยไปเรื่อยๆ
อืม
เพื่อสกัดไม่ให้เงินเฟ้อเพื่อไม่ให้คนเนี่ยไปกู้เงินซื้ออสังหาริมทรัพย์เพื่อไปซื้อรถซื้ออะไรต่างๆหรือซื้อหุ้นเนี่ยมันจะแพงเขาก็ขึ้นดอกเบี้ยเงินบาท
ครับ ครับ
แต่ว่า เงินตราต่างประเทศยิ่งขึ้นสูงเนี่ยดอกเบี้ย บาทเนี่ยสูงกว่าดอกเบี้ยเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยนั่นนั่นเท่าตัวนะฮะ
ครับ อือฮึ
เงินตราต่างประเทศก็ไหลเข้ามาเพราะว่าได้ประโยชน์จากส่วนต่าง
อืม
ของดอกเบี้ย
ครับ
อันนี้นะฮะ ผลก็คือว่ายิ่งขึ้นดอกเบี้ยสูงเงินยิ่งเฟ้อนะปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด สามสิบเก้า
ครับ
เหตุผลก็คือว่าคนเนี่ยที่เขาซื้อบ้านซื้ออสังหาริมทรัพย์แม้คนไทยก็ตามเนี่ย
อือฮึ
เขาไม่ได้กู้เงินบาทจากแบงก์ชาติหรอก เขากู้เงินตราต่างประเทศ
อืม
ร้อยละหกดอลลาร์ตอนนั้นร้อยละหก
พวกธุรกิจต่างๆใช่ไหม
แล้วก็มาแตกเป็นเงินบาทรวมทั้งคนสร้างด้วยฮะ
อ๋อ
แล้วก็มาสร้างเนี่ยมันถึงถึง
อืม
ถึงกลายเป็นฟองสบู่
ครับอาจารย์วิเคราะห์ว่าการไอ้ภาวะเงินเฟ้อตอนนี้เนี่ยหรือว่าเรื่องของฟองสบู่เนี่ยสุดท้ายมันจะลามไปถึงอสังหาริมทรัพย์เพราะว่าในใน real sector เนี่ยนะครับอันนี้คือข้อกังวลแต่ว่าในตลาดตราสารหนี้หรือว่าในตลาดหลักทรัพย์อะไรอันนี้ก็อาจจะเริ่ม
อันนั้นยิ่งไปกันใหญ่เลยตลาดตราสารหนี้กับตลาดบ้านที่ดินเนี่ยมันเขาเรียกตลาดทรัพย์สินคือตลาดของที่มีอยู่แล้วมีการแลกเปลี่ยนมือใช่ไหมฮะ
ยิ่งยิ่งน่าเป็นห่วง ครับครับ
มันจะมีจำนวนจำกัดมันสร้างไม่ได้เร็วอย่างตลาด จี ดี พี ผลผลิตเนี่ยถ้าจะต้องการมากขึ้นเขาก็สามารถไปผลิตได้มากขึ้นผลิตวิทยุโทรทัศน์เงี้ยนะครับ
อือฮึ
ดังนั้นถ้าถ้าปล่อยให้ปริมาณเงินเข้ามาเยอะๆเนี่ยของเหล่านี้ก็จะราคาขึ้นอย่างไม่ค่อยสมเหตุสมผลเช่น
อืม ครับ
ตลาดหุ้นเราเนี่ยปีนี้เนี่ยเพิ่มสูงที่สุดในโลกเลยนะฮะ
ในโลกเลยเหรอครับ
ประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ
แล้วแล้วถ้าเทียบกับเมื่อปีสามแปดอยู่ในอัตราแบบนี้ไหมครับ
มันก็แบบเดียวกันนะตอนนั้นขึ้นไป
อ๋อ
หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไงฮะอันนี้ก็ หนึ่งพันห้าร้อย
อืม
แล้วนะครับ ก็ก็เป็นอย่างนี้ตอนนี้
ครับ
คนคนที่เขาบอกว่าต้องขึ้นดอกเบี้ยเพื่อสกัดเงินเฟ้อเนี่ยผมเรียนคุณจรอย่างนี้นะ คือถ้าประเทศใหญ่มากๆอ่ะใช่ เพราะว่ามันไม่มีประเทศอื่นที่จะพิมพ์เงินน่ะ
อืม ใช่อือฮึ
ใส่เข้ามาประเทศสหรัฐอเมริกาได้เพราะประเทศสหรัฐอเมริกาใหญ่
อืม ครับ
พิมพ์เท่าไหร่ก็เป็นเป็นน้อยมากสำหรับเขาใช่ไหม
ครับ
เขาก็ขึ้นดอกเบี้ยสกัดเงินเฟ้อได้ ของเราเนี่ยประเทศเราเล็กมากคือครึ่งเปอร์เซ็นต์ของโลก
อือฮึ
สหรัฐอเมริกาเนี่ยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของโลกนะ พอเขาเขาพิมพ์เงินเข้ามาคือทั่วโลกพิมพ์เงินหมดนะฮะ ปีนี้สหรัฐพิมพ์เงินเพิ่มสองล้านล้านแล้วสิ้นปีนี้นะสองล้านล้านเหรียญนะ
อืม ครับ อืม
เดือนประมาณ แปดหมื่นห้าพัน ล้านเหรียญนะใส่เข้ามาพิมพ์กระดาษใส่เข้ามาพิมพ์มีหน้าประธานาธิบดีนิดหน่อยก็ใส่ใส่เข้ามา
มันก็เลย
แล้วก็ทุกประเทศก็ทำงั้นญี่ปุ่นก็ทำอย่างนั้นนะฮะ
ครับ
นายกคนใหม่เนี่ย ก็ทำอย่างนั้นนะครับจีนก็ทำอย่างนั้น คือถ้าไม่มีประเทศไหนเลยอะฮะ
อืมแต่ประเทศเล็กเล็กๆอย่างเราก็เลยได้รับผลกระทบก็คือไหลเข้ามาบ้านเรา
ก็ก็เงินมันท่วมโลกเงินมันท่วมโลก
อ่าแต่ที่ครับ
แล้วเราเรายิ่งขึ้นดอกเบี้ยสูงเนี่ยเงินก็เข้ามามากฮะ
มันก็เข้ามามากอา ครับแล้วการมาลงทุนในตลาดหลักทรัพย์นี่ มันเป็นการลงทุนระยะสั้นเมื่อณวันที่เขาถอนกลับไปเราก็จะพังทันที
เขาเขาถอนแน่นอนฮะคือคือผมเคยเตือนบอกว่าวันนี้อย่าไปซื้อหุ้นเพราะว่า
อืม
อีกไม่นานก็ประมาณปีครึ่งจากนี้ถ้านโยบายอย่างนี้อยู่นะฮะ
อืม ครับ
เงินที่จะซื้อหุ้นวันนี้จะซื้อได้สองเท่า
อืม ครับ ทีนี้ถ้าอาจารย์ลองวิเคราะห์ดูว่าดูสัญญาณแล้วเนี่ยมันเข้าไปในลักษณะคล้ายๆหรือใกล้เคียงกับสัญญาณเตือนเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด แล้วเข้าสู่วิกฤตต้มยำกุ้งในปี สี่สิบ ถ้าอย่างนั้นอาจารย์เชื่อว่าถ้ายังคงเป็นแบบนี้คือยังไม่ยอมปรับลดดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยนะครับลงมาเนี่ยวิกฤตเศรษฐกิจรอบใหม่จะเกิดขึ้นแน่นอนฟันธงได้เลยไหมฮะ
ประมาณปีครึ่งอย่างเนี้ยถ้าเทียบกับสามสิบแปดนะฮะ
ครับ
ตอนนี้เขาเขาถึงวันนั้นไม่มีใครรู้นะว่าใครเป็นต้นเหตุนะเขาจะไปโทษรัฐบาล
อืม
เหมือนตอนนั้นสมัยรัฐบาลพลเอกชวลิตไงคือเขาไม่รู้ว่าใครเป็นต้นเหตุ
ครับ แล้วใครเป็นต้นเหตุฮะสมัยชวลิต
ก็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 มีคนที่ขึ้นดอกเบี้ยสูงๆนะฮะ นะฮะ
ทางทางแบงก์ชาติ
ก็ก็ส่วนใหญ่แบงก์ชาติจะมีปัญหาเนี่ยคือจะไม่เข้าใจอันเนี้ย
ครับ อ่า ครับ
เสร็จแล้วก็นายกชวลิตท่านก็ให้เกียรติมากท่านก็รับผิดชอบเอง คนก็ไปไปต่อว่าก็ต้องลาออกนะ
อืม อืม แต่จริงๆแล้วก็คือคนที่จะ
เพราะชาติล้มละลายเนี่ยรัฐบาลต้องรับผิดชอบต่อประชาชนอยู่แล้ว
ครับ แต่เป็นความรับผิดชอบของรัฐบาล ถึงแม้ว่าแบงก์ชาติจะเป็นคนดูแลด้านนี้ก็ตาม แต่ว่าสุดท้ายรัฐบาลต้องรับผิดชอบอยู่ดีถูกไหมฮะ
คือคืออำนาจการบริหารการแผ่นดินมีสามอำนาจ คือสภา
ครับ
รัฐบาลแล้วก็ศาลฮะ
อืม
อำนาจอื่นๆอยู่ภายใต้ส่วนใดส่วนหนึ่งของสามอำนาจนี้เท่านั้น
อืม ครับ
ใช่ไหมฮะเพราะนั้นพอเวลามีปัญหาเนี่ย คือผมเชื่อว่านะเวลาบริหารประเทศเนี่ย ทุกหน่วยงานในแง่นโยบายเศรษฐกิจในการสร้างความเจริญเติบโตสร้างอะไรต่างๆเนี่ย ต้องตามนโยบายรัฐบาล
อือฮึ
แต่คุณมีสิทธิที่จะเลือกเครื่องมือ ไม่ใช่คุณมีนโยบายของคุณเอง
อืม อืม
แล้วชาติล้มละลายปีนั้นเนี่ย
ครับ
รัฐบาลต้องรับผิดชอบ
อืม ถ้าเหตุผลของทางแบงก์ชาติบอกว่า อัตราดอกเบี้ยนโยบาย สองจุดเจ็ดห้า มีความเพียงพอแล้วในการที่จะสกัดกั้นเงินร้อนที่จะไหลเข้ามาในประเทศไทย และก็จะไม่ทำให้เกิดภาวะเงินเฟ้อ จะไม่ทำให้หนี้ครัวเรือนสูงขึ้น อันนั้นมันจะพอหยุดยั้งเรื่องของวิกฤตเศรษฐกิจในอนาคตได้ไหมครับอาจารย์
คือดอกเบี้ยมันต่างกันเยอะใช่ไหม สองจุดเจ็ดห้า กับดอกเบี้ยโลกเลยดอกเบี้ยสหรัฐเนี่ย ศูนย์จุดสองห้า
อ่า
เนี่ย
ครับ
มันต่างกัน สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะก็เห็นอยู่ว่าเงินร้อนไหลเข้าตลาดหุ้นมาเนี่ยต้นต้นกุมภา ยังผิดปกติอ่ะ
อืม
อันนี้เป็นเป็นลักษณะฟองสบู่แบบหนึ่งหุ้นบางตัวที่ไม่มีรากฐานอะไรเลยขึ้นกันใหญ่
อืม ครับ
แล้วมันก็จะเลยไปราคาอสังหาริมทรัพย์แล้ว
อืม
ตอนนี้เริ่มขึ้นราคาแล้วคงคนแย่ง
เริ่มเริ่มลามเข้าไปครับ
แย่งกันไปซื้อหวังว่าจะขายคนที่เดินตามต่อมาได้
อืม
คือคือทุกคนเดี๋ยวนี้เริ่มรู้แล้วว่าในที่สุดแล้วมันจะเกิดฟองสบู่แต่คิดว่าตัวเองจะขายทัน
อืม อืม เพราะฉะนั้นอาจารย์มีคำแนะนำอย่างไร เพราะตอนนี้ทางท่าทีของแบงก์ชาติเองก็ยังยืนยันว่าจะยังคงอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า ในขณะที่ทาง รัฐบาลเองก็อยากจะให้ปรับลดลง ปรับลดลงในระดับไหนอย่างไรถึงจะเหมาะสม หรือคิดว่าถ้าเป็นแบบนี้ปัญหามันก็จะเกิดขึ้น น่าเป็นกังวลแค่ไหน
ก็อันนี้เป็นคำพยากรณ์คือต้องเรียนคุณจอมเนี่ยนะฮะ วิชาเศรษฐศาสตร์มันไม่ใช่วิชาบริหารธุรกิจมันอยู่กันคนละคณะ
ครับ
และการบริหารเศรษฐศาสตร์ที่เรียกว่า macroeconomic ต้องเรียนลึกเรียนปรัชญาเรียนอะไรต่างๆมาไม่ใช่เอาประสบการณ์
อืม
หรือไม่ใช่เอาตัวเลขมามาแล้วก็ไปตัดสินใจได้นะฮะ
ครับ
แล้วก็ส่วนใหญ่แล้ววิชาบริหารระบบเศรษฐกิจเนี่ยให้ทำตรงกันข้ามกับการบริหารบริษัทนะ
อืม
อย่างเงี้ยนะมันมันตรงกันข้ามกันเลยนะ
ครับครับ
อันนี้เป็นตัวอย่างดังนั้นผมก็อยากกลับเรียนว่าเป็นเรื่องเฉพาะที่จะต้องมีผู้เชี่ยวชาญไม่ใช่ว่าใครนึกมาแล้วก็ให้ความเห็นได้ความเห็นเหล่านั้นเป็นความรู้สึก
ครับ แต่แต่
ไม่ใช่ความรู้เป็นความรู้สึก
คนในแบงก์ชาติก็น่าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านตลาดเงินดีที่สุดในประเทศอยู่แล้ว ถูกไหมฮะอาจารย์ และเพราะงั้นการที่จะ
ตลาดเงินหลายตลาดมันเป็นตลาดเงินเชิงบริหารธุรกิจ ไม่ใช่ตลาดเงินเชิงบริหารเศรษฐกิจ คืออย่างนี้
อืม
มีนักเศรษฐศาสตร์เป็นหมื่นเลยที่สหรัฐซึ่งได้ Nobel Prize กันเยอะแยะ
ครับ
ทำไมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ชาติสหรัฐถึงล้มละลาย แบบเดียวกันคือคือหลายคนทึกทักเอาว่าตัวเองรู้เป็นเพราะว่าแก่แล้วอายุมากแล้วประสบ
อือฮึ ประสบการณ์มาก
ไม่จริงฮะไม่จริงอันนี้ต้องวิจัยต้องเข้าใจต้องระบบไม่ใช่เอาตัวเลขตัวเลขนะมันเป็นตัวเลขเขาเรียกว่าระดับย่อยเขาเรียก microeconomic อ่ะ
ครับ
มันรวมกันแล้วไม่ไม่ได้ไม่ได้ปรัชญาทางด้าน
อืม
เศรษฐศาสตร์
ครับ
เอ่อองค์รวมนะ
ครับ ถ้าอย่างนั้นอาจารย์ชื่ออาจารย์ยังยืนยันว่าจะต้องมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงนะครับลงสักแค่ไหนอย่างไรถึงจะ
โอ้ผมเชื่อแน่นอนก็ ก็ค่อยๆลงก็ได้แต่ว่าชี้ทิศทางว่า
อ่า อ่าฮะ
เราจะไม่ดอกเบี้ยโด่งสูงโอ้โหโด่งสูงเกินไปในภูมิภาคเลยนะไม่ไม่ต้อง
อืม ครับ
กะกว่าใครๆเลยนะฮะ
อือฮึ
แล้วแล้วคนเข้ามาคือเขาคิดว่า คือนักลงทุนของเราเขาคิดว่าเราไม่เข้าใจเราไม่มีความรู้ในการบริหารระบบเศรษฐกิจ
ครับ
คือมีประเทศไทยประเทศเดียวที่ เอ่อจำกัดปริมาณเงินบาท
อืม
ขึ้นดอกเบี้ยสูงๆปล่อยค่าเงินแข็งทั้งทั้งโลกในประเทศใหญ่ๆเนี่ยนะฮะ
ครับ
อย่างอย่างญี่ปุ่นเงินเงินเยนเขาอ่อนค่าลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปีต่อปีจากมกรานะฮะจากสิ้นมกราจีนเงินแข็งค่าขึ้นประมาณ
ครับ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเราแข็งค่าขึ้น หกจุดสามเปอร์เซ็นต์
อืม
คือแข็งค่าเทียบสหรัฐนะ
อืม
คือคือเงินเราเนี่ยแข็งค่าขึ้นหมดเลยคำถามคือเราจะส่งของไปขายใคร
อืม
ญี่ปุ่นอ่อนค่าเทียบสหรัฐ
ครับ
จีนแข็งสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เราแข็ง หกเปอร์เซ็นต์ เราจะขายจีนเราก็แข็งกว่าจีน
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ นักวิชาการทางการเงินรวมทั้งแบงก์ชาติก็บอกว่าถ้างั้นก็เป็นโอกาสดีที่รัฐบาลจะสนับสนุนให้เอกชนไทยไปลงทุนในต่างประเทศ รวมทั้งรัฐบาลเองก็มีโครงโครงการโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ลงทุนเป็นหลายแสนล้านอยู่เหมือนกัน ก็เป็นโอกาสดีในการที่จะนำวัตถุดิบเข้ามา
นั่นมันอีกนานไม่ใช่เหรอแต่แต่แต่ไอ้เงินเข้าวันนี้มันทำให้หุ้นขึ้นเป็นฟองสบู่
ฮะ อ่า
คนหลงกันไปแต่ละวันมีอย่างนี้
อืม อืมอืม
เราบอกเอกชนไปลงทุนต่างประเทศประเทศเราตีดเดียว ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะมีเงินสักเท่าไหร่เป็นลง
อืมครับ เพราะ
คือคืออย่าไปแก้อย่างนี้เลยผู้ที่มีหน้าที่เนี่ยจะต้องเข้าใจเขาเรียกว่าการบริหารระบบเศรษฐกิจเชิงองค์รวมเป็นเศรษฐกิจแบบเปิดนะฮะ
ครับ ครับ
คือคือคือแน่นอนถ้าคุณบริหารประเทศแบบปิดอย่างเช่นพม่าสมัยก่อนๆเนี่ยนะ
อ่า ครับ
คือเงินทุนไหลเข้าออกไม่ได้
อืม
ดังนั้นคุณขึ้นดอกเบี้ยสูง ลดปริมาณเงินพม่าลงใช่ไหมฮะ
ครับ
ไอ้ฟองสบู่ก็จะลงแต่วันนี้ถ้าคุณขึ้นดอกเบี้ยสูงเงินตราต่างประเทศก็จะไหลเข้ามา แลกเป็นเงินบาทปริมาณเงินบาทก็เพิ่มขึ้น
อืม
ยิ่งสร้างเงินเฟ้อใหญ่
ครับ
ยิ่งดอกเบี้ยสูงยิ่งเงินเฟ้อนะ
ครับ
ในกรณีประเทศเล็กแบบเปิดแล้วเราเปิดขนาดเท่าไหร่รู้ไหมฮะ
อืม
คือของที่เราผลิตเนี่ยฮะ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราไปขายต่างประเทศหมดเลย
อืม
เราไม่มีทางเป็นเศรษฐกิจแบบปิดได้อีกแล้วฮะ
ครับ อืม ครับ ทีนี้อาจารย์คิดอย่างไรถ้าอย่างนั้น เพราะว่าท่านกิติรัตน์ ณ ระนองเองก็มีหนังสือไปแล้ว คือ คือก่อนหน้านี้ก็เห็นว่ามีการคุยกันหลายครั้ง แต่ว่าท่าทีของแบงก์ชาติก็ยังยืนยันที่จะไม่ปรับลดลงในขณะถึง ถึงขั้นต้องทำหนังสือไปยังแบงก์ชาติให้มีการปรับลดลง คิดว่าเป็นการเข้าไปก้าวก่ายการตัดสินใจของแบงก์ชาติไหมครับ ในส่วนของฝ่ายการเมือง
คือเอางี้นะประเทศทั่วโลกเนี่ยคนกำหนดนโยบายด้านเศรษฐกิจคือรัฐบาล
ครับ
หน่วยงานต่างๆไม่ว่าหน่วยงานเก็บภาษีหน่วยงานนโยบายการเงินมีหน้าที่หาแนวทางปฏิบัติตามนโยบายรัฐบาลนะ
อืม
สมมติว่าถ้าผมอยู่หน่วยงานใดหน่วยงานงานหนึ่งแล้วผมไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลเลยนะ
ครับ
ผมก็ต้องลาออกนะ
อืม
ไม่ใช่ผมมาเถียงกับเขานะเพราะว่าผมไม่ใช่รัฐบาล
อืม อืม
ผมเป็นหน่วยงานที่ต้องรับผิดชอบต่อรัฐบาลใช่ไหมฮะ
อาจารย์ฮะแต่ว่า
คือคือมีผู้ว่าแบงก์ชาติประเทศหนึ่งเขาลาออกรู้สึกญี่ปุ่นมั้งฮะเขาไม่เห็นด้วยกับนายอาเบะ
แบงค์ ครับ อืมเพราะ อืม
ที่ขึ้นมานายกใหม่คุณอาเบะก็บอกให้ให้พิมพ์เงินเยนเข้ามาเลยไม่งั้นเศรษฐกิจญี่ปุ่นไม่มีวันฟื้น
ผู้การ ผู้ว่าการแบงก์ชาติเขาไม่เห็นด้วยนโยบายนี้
รู้สึกเขาไม่เห็นด้วยเขาต้องการรักษาเขาเรียก inflation targeting ระดับเงินเฟ้อเขาก็ลาออกประท้วงอ่ะก็ลาออกแล้วมาพิสูจน์กันปรากฏว่าเมื่อข่าวเมื่อไม่กี่วันมานี้เขาบอกญี่ปุ่นฟื้นขึ้นมาแล้วนะ
ครับ ครับ อืม
เป็นเพราะว่าเพิ่มปริมาณเงินดูแล้วมันไม่ต้องใช้ความคิดอะไรมากหรอกฮะก็คือสหรัฐอเมริกาก็ทำอย่างนั้นหลายประเทศก็ทำอย่างนั้น
อืม ครับ
แล้วมันจะมีประเทศเล็กๆที่ไหนที่จะทำตรงกันข้ามกับประเทศใหญ่ๆอะไร
อืมอาจารย์นะแต่ว่าแบงก์ชาติเขาก็มี เขาก็มีความเป็นอิสระ มีกฎหมายอะไรต่างๆให้การคุ้มครองในความเป็นอิสระที่ไม่ให้ฝ่ายการเมืองเข้าไปล้วงลูกหรือ หรือแทรกแซงนะฮะ ถ้า ถ้ามองจากประเด็นนี้นี่ถือ ถือว่าเป็นการพยายามที่จะเข้าไปก้าวก่ายการตัดสินใจของแบงก์ชาติไหมครับ หรือว่านี่คือนี่คือผู้นโยบาย
คือคือผมไม่อยากพูดถึงกฎหมายแต่กฎหมายสมัยนั้นออกสมัยสนช
อ่า
กฎหมายสมัยปฏิวัตินะแล้วเขาก็เขียนเสมือนหนึ่งว่ามีอีกองค์กรอิสระอันหนึ่ง
ครับ อือฮึ
แต่ไม่ต้องรับผิดชอบกับใคร
อืม
คือคือดูจำได้ไหมคือคือความจริงไม่ใช่ปัญหาแบงก์ชาติปีสี่สิบเนี่ยแบงก์ชาติทำชาติล้มละลายแต่ไม่ต้องรับผิดชอบกับอย่างนี้ก็ก็ออกไป
อืม แต่
นะ
คนที่รับผิดชอบก็คือ
ก็พลเอกชวลิต
<laughs> นายกครับ
แล้วทุกวันนี้เขาก็จำได้ว่านายกรัฐมนตรีเป็นคนทำชาติล้มละลาย
อืม อืมครับ
จะไปอธิบายให้ใครฟังอ่ะ
ครับ ถ้าอย่างนั้นวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ซึ่งกนง.จะมีการประชุม เชื่อว่าสุดท้ายแล้วผู้ว่าการแบงก์ชาติจะยอม จะยอมหัก หรือจะยอมงอต่อเรื่องของเรื่องนี้
คือ คือผมไม่อยากคาดเดาอันนั้นแต่ว่าถ้าผมเป็นผู้ว่าการธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาผมก็จะมาเสนอ
ครับ อ่าฮะ
ประธานาธิบดีเขาบอกว่าผมจะทำเงี้ยผมไม่เห็นด้วยกับท่านอย่างนั้น
อ่าฮะ
ถ้าประธานาธิบดียังยืนยันที่จะต้องการอย่างที่ท่านต้องการ
อ่า ครับ
ผู้ผู้ว่านั้นเขาก็ต้องลาออกใช่ไหมผมไม่ทำ
ก็ผู้ว่าการแบงก์ชาติของประเทศไทยก็เสนอแล้วไงว่ายังยืนยันอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า
ก็ก็รัฐบาลเขาไม่ได้เห็นด้วยฮะแล้วรัฐบาลรับผิดชอบต่อประชาชนรับผิดชอบต่อรายได้ต่อการส่งออกรับผิดชอบต่อการเพิ่มขึ้นของผลผลิตของชาติ จี ดี พี รับผิดชอบต่อการจ้างงานนะฮะ
อืม
เวลาค่าเงินแข็งเนี่ยไอ้ของเหล่านี้ขายไม่ได้คนตกงานนะฮะ
อืม ครับ ครับ
อันอันเนี้ย มันมีผลจากการที่เงินบาทแข็งค่าไง
อืม ครับ
รัฐบาลต้องการให้เงินบาทไม่แข็งเร็วขนาดนี้
ครับ อาจารย์
แล้วมีประเทศเดียวที่แข็งค่าขึ้นนะฮะ
อืม ครับ อาจารย์คิดว่าถ้าอย่างนั้นคำแนะนำของอาจารย์ที่มีต่อ ที่มีต่อ ท่านกิติรัตน์ ณ ระนอง ต่อท่าทีหรือต่อคำยืนยันของแบงก์ชาติ อาจารย์คิดว่าควรจะ
ผมอยากให้บริหารประเทศอย่างประเทศที่พัฒนาแล้ว
ทำอย่างไรได้ ครับ
คือรัฐบาลรับผิดชอบต่อประชาชน
อือฮึ
ถ้าชาติมีปัญหามีอะไรต่างๆไปก็ ประชาชนก็โทษรัฐบาล
ครับ
รัฐบาลก็มาใช้เครื่องไม้เครื่องมือ บางทีสมมติรัฐบาลไม่มีความรู้กันแล้วกันนะ
อืม
รัฐบาลผิดไป รัฐบาลก็ถูกไล่ออกนะ
ครับ
แต่ว่าถ้าถ้าทำแล้วมันขัดแย้งกันเนี่ยคนต่างชาติเขาจะมองว่าเราเนี่ย ไม่เข้าใจ เรื่องของการบริหารระบบเศรษฐกิจ
อืม ครับ
ทำไมเราไม่เข้าใจใช่ไหมเขาก็ยิ่งไม่เชื่อมั่นเขาไปใหญ่
อือฮึ
แล้วทำไมมาเถียงกันได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืมครับ ถ้างั้นนั่นคือคำแนะนำของของรัฐบาล แต่ถ้าคำแนะนำที่อาจารย์จะมีต่อ เอ่อ แบงก์ชาติ ผู้ว่าการแบงก์ชาติโดยเฉพาะเนี่ย ถ้า ไม่เห็นด้วยกับนโยบายของรัฐบาลทางเดียวที่จะต้องทำได้หรือ หรือจะคำแนะ
ก็ผมผมไม่แนะนำ
<laughs> ครับ ยืนยันที่จะคุยกันต่อ เพราะงั้นในคณะกรรมการเนี่ย
ต้องไม่คุยในสื่อมวลชนด้วยนะฮะคือแบงก์ชาติเป็นส่วนหนึ่งของรัฐบาล
ครับ
กำกับดูแลโดยกระทรวงการคลัง
อืม
แบงก์ชาติออกมาให้ความเห็นตรงกันข้ามกับกระทรวงการคลัง
อืม
สมมุติสมมุติว่าให้เขาความเห็นแบงก์ชาติถูกแล้วกระทรวงการคลังผิดซึ่งอย่าพิสูจน์ในอนาคตอะนะ
ครับ ครับ ใช่
แต่ว่าถ้าทำอย่างเงี้ยแล้วแล้ว รัฐมนตรีคลังเขาจะบริหารประเทศได้ยังไงฮะ
อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
คือบอกว่าเขาจะไปอย่างเงี้ยเขาอยากจะส่งออกให้มากหน่อยค่าเงินอย่าไปแข็งเกินไปก็อย่างเงี้ย
อืม
แล้วเอ่อ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าไม่ไม่เห็นด้วย
อืม
อ่ะแล้วยังไงฮะแล้วแล้วผมจะรับผิดชอบต่อประชาชนได้ยังไงฮะ
อืมครับ
ใช่ไหมฮะ
ทีนี้ถ้าถ้าสุดท้ายในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ยังไม่ยังไม่มีมติออกมาว่าจะมีการลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายหรือไม่เนี่ย อาจารย์ว่าสุดท้ายแล้วเราต้องเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจรอบใหม่หรือไม่ หรือ
ก็ประมาณปีครึ่งสองปี
รัฐบาลจะต้องป้องกัน รัฐบาลต้องป้องกันอะไร ทำอะไรได้ไหมฮะป้องกัน
โอ้รัฐบาลไปทำอย่างอื่นทำไมรัฐบาลรับผิดชอบต่อประชาชน
ครับ
มาเนี่ยรัฐบาลก็บอกจะสร้างงานค่าแรงสามร้อยอะไรต่างๆเนี่ยมันจะไม่ได้ไงฮะ
อืม
เพราะมันเกี่ยวกับค่าเงินโทษทีนะ
อืม
ญี่ปุ่นเนี่ยการกำหนดค่าเงินเป็นหน้าที่รัฐบาล
อืม
รัฐบาลเป็นคนกำหนดค่าเงินนะกระทรวงคลังญี่ปุ่นกำหนดค่าเงินแบงก์ชาติดูอัตราเงินเฟ้อแล้วก็เดี๋ยวนี้เขาก็มีตั้งหลายประเทศเขาไม่ใช้เรื่องการกำหนดอัตราเงินเฟ้อ
ครับ ครับ ครับ
แม้กระทั่งรัฐบาลอังกฤษเองเดี๋ยวนี้จะกำหนดอัตราความเจริญเติบโตบวกเงินเฟ้อเป็นเป้าหมายของชาติคือประเทศยังยากจนอยู่เลยบอกเงินเฟ้อ สองสามเปอร์เซ็นต์แล้วประเทศเมื่อไหร่จะโตล่ะฮะมันขายของไม่ได้
อืม ครับ อาจารย์ประเมินอย่างไรฮะ วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์จะจะความขัดแย้งนี้จะจะยุติลงในทิศทางที่รัฐบาลสามารถที่จะ
คือผมไม่อยากประเมินแต่ว่าสมัยผมก็เช่นเดียวกันก็มีปัญหาเงี้ยแล้วก็มาโต้แย้งกันตอนนั้นเหตุการณ์การเมืองเขาแย่กว่านี้
ดำเนินนโยบาย ครับ อืม
ก็มีหลายสถาบันเขาก็ออกมาพูด คณะเศรษฐศาสตร์ในมหาลัยนะ
ครับ
แบงก์ชาติ บริหารมีอิสระในการใช้เครื่องมือ
อืม
ใช่ไหม ตามนโยบายรัฐบาลนะไม่ใช่แบงก์ชาติกำหนดนโยบายด้วยซึ่งแตกต่างกับรัฐบาลเนี่ย
ครับ แต่ถ้ามองว่าการที่จะให้จะสั่งให้แบงก์ชาติลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลง อันนี้มองว่าเป็นเครื่องมือที่ เป็นเครื่องมือไหมฮะ ไม่ใช่เป็นนโยบาย
โอ้นี่เป็นทฤษฎีเลยแล้วนะอยู่ในบท บทหลังๆของการสอนวิชาเศรษฐศาสตร์มหภาคแล้วนะ
ครับ
ซึ่งซึ่งถ้าเรียนปริญญาตรีจะเรียนไม่ถึงเรียนปริญญาตรีโทเรียนไม่ถึง
อืม ครับ
คนคนเขียนชื่อโรเบิร์ตมันเดลก็แล้วกันได้ Nobel Prize ด้วย
อะฮะ ครับ
อยากบอกอย่างที่ผมบอกอ่ะประเทศเล็กที่เปิดระบบเศรษฐกิจเงินทุนไหลเข้าออกได้ง่ายๆอย่างเงี้ยยิ่งขึ้นดอกเบี้ยเงินยิ่งไหลเข้ามาเงินยิ่งเฟ้อไม่ใช่ยิ่งขึ้นดอกเบี้ยแล้วเงินจะลดลงเป็นเพราะว่าแม้คนในชาติก็ไปกู้เงินตราต่างประเทศเนี่ยมาซื้อหุ้นซื้ออสังหาริมทรัพย์มาใช้จ่ายได้ฮะ
อืม ครับ อืม อืมครับ
แต่ว่าการที่ ค่าเงินแข็งเพราะว่าเงิน เงินตราต่างประเทศเข้ามาเนี่ยมันจะทำให้การส่งออกตก
ครับ
ผลผลิตของชาติตกการจ้างงานตกแล้วรัฐบาลต้องรับผิดชอบ
อืม ครับ ครับทีนี้ความพยายามในการที่จะ ไม่ลงรอยกันระหว่างระหว่างรัฐบาลกับ
เออผมไม่รู้ว่าทำไปทำไมด้วยซ้ำไปนะไม่เห็นมีประเทศไหนเขาทำกันเลยนะ
แต่นี้แต่นี้เมื่อมันมีแล้วเนี่ยนะฮะมันมีความขัดแย้งระหว่างแบงก์ชาติกับรัฐบาลแล้วนะทำยังไงถึงจะแก้ปัญหานี้แล้วก็เพื่อที่จะยับยั้งวิกฤตเศรษฐกิจที่ที่เราเป็นห่วงกันได้อาจารย์
ก็ก็ก็ดูเหมือนปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด อ่ะคือตอนนั้นพลเอกชวลิตก็เป็นคนที่ใจดีหน่อย
อ่า
ก็ปล่อยไปจนกระทั่งบางทีมันถ้าปล่อยจากนี้สักปีก็จะมีปัญหาแล้วนะคือคือมันจะหยุดยั้งไม่ทัน
นั่นหมายถึงว่าอาจารย์เราจะบอกว่ารัฐบาลไม่ควรจะปล่อยเรื่องนี้ไปถึงแม้ว่า
โอ้ยไม่ปล่อยรัฐบาลไม่ควรจะปล่อยเรื่องนี้หรอกฮะเป็นเพราะถึงเวลาล้มละลายคนเขาจำไม่ได้หรอกว่าใครมีปัญหาอะไรเขาจำชื่อนายกได้
อืมก็นายกก็รับผิดชอบคนเดียวไป
<laughs>
<laughs> ครับเพราะงั้นนี่คือแต่ว่าเชื่อว่าวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์น่าจะมีทางออกที่ดีนะครับหรือหรือมอง
ผมเชื่อว่าถ้าเขาเรียนเศรษฐศาสตร์มหาภาคกันอย่างลึกซึ้งมานะ
ครับ
เขาน่าจะพิจารณาเรื่องเหล่านี้
อ่าครับ
คือคือไม่ใช่บอกว่าโอ้มีอื่นๆกำหนดอัตราดอกเบี้ยนี้ไม่ลดคือคล้ายๆเป็นเรื่องของการเรียกว่าศักดิ์ศรีแหละ
อืม
ซึ่งตัวผมเนี่ยไม่เคยทำศักดิ์ศรีนะผมแอบไปหา
ครับ
ผู้ว่าแบงค์ชาติรองผู้ว่าแบงค์ชาติสมัยนั้น โดยโดยไม่ไม่ไม่บอกก็มี
ครับครับแต่ว่านี่เป็น วัฒนธรรมของแบงก์ชาติที่จะไม่ให้การเมืองหรือรัฐบาลเข้าไป ล้วงลูกจนเกินไปหรือเปล่าไม่ใช่นะฮะ
ไม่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 สมัยอาจารย์ป่วยเนี่ย ท่านก็ตั้งมาท่านไม่เห็นด้วยจอมพลสฤษดิ์ท่านก็เดินไปบอก
ครับ อ่าครับ
พอรัฐบาลไม่เห็นด้วยท่านก็ลาออก
อืม
ท่านไม่ได้มาประกาศโฆษณาอย่างนี้นะ
กำลังบอกไกลๆว่าถ้าผู้ผู้ว่าการแบงก์ชาติไม่เห็นด้วยกับนโยบายของรัฐบาลก็ก็มีทางเดียวก็คือลาออกงั้นแหละ
ก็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 แสดงว่าไม่เห็นด้วยไง
เออ
ตอนนี้ตอนหลังเนี่ยจอมพลสฤษดิ์ก็เห็นว่าเออดร.ปุ๋ยพูดถูกก็ไปเชิญมาเป็นผู้ว่าแบงก์ชาติอีก
อ่าครับ
ตอนเป็นหนแรกเนี่ยเป็นหกเดือน
ใช่ใช่อาจารย์ครับเวลาหมดแล้วขอบพระคุณมากเลยมีมีความคิดเห็นจากชาวบ้านจากจากท่านผู้ชมมานะครับเผื่อเผื่อฝากไว้อาจารย์ลองพิจารณาดูนะครับขอบคุณอาจารย์มากครับที่ร่วมรายการสวัสดีครับ
ครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณ ขอบคุณครับคุณจอมขอบคุณครับท่านผู้ชม
และนี่คือทั้งหมดของรายการฟันธงนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมศาสตราจารย์ดรสุชาติธาดาธำรงเวชผมจอมเพชรประดับและทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ